ตามเองกรือ
องเกะ
อังกรือ
องเกะองเกะ
อังกรือ
องเกะ
เฮ้ยชิกกี้โอ้ยนายนี่ก็พาฉันเพลินละเคิมไปด้วยเลย
เฮ้ยโอ้โหช่วงนี้ได้ยินเพลงนี้บ่อยเหลือเกิน
เฮ้ยก็นั่นนะสิเอาล่ะและในวันนี้ก็มาอยู่กับพวกเราเหมือนเดิมกับภารกิจ
สร้างป้อมปราการที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก
ใช่แล้วแววแววแวว
ด้วยความที่ตอนนี้นะครับมีอัปเดตใหม่คืออัปเดต crafting นี่เลยนี่ crafting อัปเดตตรงนี้เพิ่งจะมาเมื่อคืนนี้เองเป็นอัปเดตที่จะมีของให้เรา craft ใหม่และหนึ่งในนั้นที่เราสามารถ craft ได้คือกำแพงยังไงล่ะ NJ
หมายถึงกำแพงเมืองจีนน่ะเหรอ
กำแพงเมืองจีนเฮ้ยไม่ใช่
โอ้จบแล้ว
กำแพงป้องกัน NJ เป็นกำแพงป้องกันแคมป์เราน่ะ
เจ๋งแจ๋วงั้นใจรอช้าอยู่ใหญ่
พวกเราไปสร้างป้อมปราการที่แข็งแกร่งที่สุดในเกมกันเลย let's go
Let's go
เอาแหละตอนนี้ก็มาอยู่ในป่ากันแล้วนะครับทุกคนซึ่งของที่ผมพูดถึงในตอนแรกเนี่ยที่เราจะใช้เป็นกำแพงที่แข็งแกร่งที่สุดในเกมตอนนี้น่าจะเป็นอันนี้นะครับนี่ของใหม่เลยมันคือ log wall นั่นเองกำแพงท่อนไม้นะครับผมโอ้โหใช้ไม้จำนวน12ท่อนในการ craft 1กำแพงเพราะฉะนั้นท่าทางน่าจะไม่ยากแล้วครับสิ่งที่เราต้องทำในวันนี้คือการหาไม้มาใส่โต๊ะ craft ให้ได้เยอะที่สุด
โอ้ ยพูดอยู่นั่นแหละเขาตัดไม้กันไปถึงไหนแล้วเนี่ยโหบักฮาครัว
เฮ้ยโอ้โห NJ ฉันกำลังคุยกับน้องๆคนดูอยู่อย่าเพิ่งเบรกฉันสิ
โอเคโอเคโอเคเสร็จเมื่อไหร่ก็บอกด้วยแล้วกันนะวันเนี่ย
เสร็จแล้ว ฉันตัดไม้อยู่เนี่ยโถเอ้ย
เอาล่ะเดี๋ยวเข้าไปดูหน่อยซิว่าเด็กอยู่ทางไหน
เอาเป็นว่าเธอช่วยเด็กแล้วก็หาเสบียงมาให้พวกเราเยอะๆแล้วกัน NJ
เข้าใจแล้วเพราะฉะนั้นฉันจะพุ่งไปเลยแล้วกันปูดเอ้ย
ก่อนที่จะทำการ craft อะไรเนี่ยเดี๋ยวฉันจะทำการขยายแคมป์ไฟก่อนนะ
ฉันได้ยินเสียงสะอึกสะอื้นหูฝาดหรือเปล่าฉัน
NJ เธอน่าจะหูฝาดอะแค่ขี้หูบ้างนะ
ว้ายโหชิกกี้ทำไมพูดจาอย่างนั้นล่ะ
โทษที
แขนอย่างนี้ต้องฉอกกระต่ายโชว์
วิโหดเกิน
โอ้ยชิกกี้โอ้โหพอดีเลยเจอแล้ว
เจอแล้วเหรอเด็กคนแรก
ใช่แล้ว
โอ้ยแป๊บเดียวก็จะตอนกลางคืนแล้วเนี่ยเร็วเกิน
ถ้าเกิดว่าไม่เปิดแมปเมื่อกี้นี่ฉันก็ไม่สามารถช่วยเด็กได้นะเนี่ย
อ๋อจริงเหรอแสดงว่าอย่างน้อยๆต้องเวล3สินะตอนแรกอะ
ใช่แล้วเรียบร้อยได้มาแล้ว
เอาแหละคืนแรกอย่างน้อยๆฉันต้อง craft โต๊ะ craft ให้ได้ก่อน
มานี่เลยเดี๋ยวฉันเปิดกล่องนะ
NJ ขากลับฉันขอฝากหยิบเหล็กมาด้วยนะเข้าใจไหม
เหล็กแล้วโอเครับทราบโอ้ยกระเป๋าฉันนิดเดียวเองอะแถมกระต่ายก็ยังไม่ได้เลยด้วยหนังกระต่ายอะ
ฉันต้องการเหล็กในการ craft เตียง
แป๊บหนึ่งนะชิกกี้กระเป๋าฉันค่อนข้างที่จะเต็มอะเด็กหนึ่งหนังสองตรงนี้สามเฮ้ยเสียงอะไรอะ
ไม่เห็นได้ยินเสียงอะไรเลย NJ เธอคิดมากแล้ว
โอ้ไม่ น่าจะใช่เหมือนกันหัวลิ้นพันเลยเนี่ยตกใจ โอ้ตรงนี้ฉันว่ามันก็ต้องได้สักอันหนึ่งหรือเปล่าอย่าเข้ามานะเจ้าหมา ฉันได้เหล็กแล้วชิกกี้
เจ๋งแจ๋วแล้วได้เหล็กมาทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะ
ฉันได้เหล็กมาทั้งหมด2 อันนะตอนนี้นะ
มันต้องใช้เหล็กทั้งหมดกี่อันเนี่ยเดี๋ยวฉันกลับไปดูก่อนนะในคืนแรกนี่ถ้าได้เตียงสักหนึ่งอันก็น่าจะเจ๋งแจ๋วเลย
ฉันได้มา3แล้วนะตอนนี้
โอ้แจ๋วเลย ฉันต้องการทั้งหมด6อ่ะเอ็นเจ
หกเลย
ใช่แล้วแหละ
เดี๋ยวขอดูก่อนแล้วกันนะอันนี้ทานเฮมันก็น่าจะมีอยู่แถวๆนี้บ้างนะเนี่ย
เผลอๆเตียงที่2อาจจะทันก็ได้นะเอ็นเจเธอต้องกลับมาก่อนเช้า
โอเคจะพุ่งกลับไปอยู่ตอนนี้แต่ฉันไม่รู้ว่ามันจะเช้าหรือยังอะเช้าแล้ว
มันเช้าแล้วโอ้ยเร็วเข้ารีบไปยัดใส่เตียงไอ้ยไปยัดใส่เครื่องแล้วเอ็นเจ
มันไม่ทันแล้วชิกกี้
ใส่เลยใส่ลงไปใส่ลงไปใส่ลงไปเฮ้ยโอ้โหไม่พอเหล็กไม่พอขาดไป1ชิ้นนะเอ็นเจ
ใส่ไปแล้ว โอ้ยเซ็งเลย
แล้วประเด็นคือเธอไปช่วยเด็กมาแล้วเธอไม่ได้ปล่อยเด็กนี่นะ
ใช่แล้วก็รีบเอานี่มาให้นายก่อนนะ
ฉันก็ลืมวางเตียงเหมือนกันสรุปว่าวันไม่คูณเลยในวันแรก <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาแหละมีหนังกระต่ายเอ้ยขากระต่ายเหลือกันบ้างไหมอะทุกคน
ไม่มีเลยนะชิกกี้พอดีว่าฉันไม่ได้หาพุ่งไปช่วยเด็กอย่างเดียวเลยอะ
โอ้โอเคไม่เป็นไร
ไหนดูซิคนที่สองอยู่ไหนแต่ว่าคนที่สองอาศัยจะต้องเพิ่มแคมป์เพิ่มนะเนี่ยงั้นฉันจะออกไปสำรวจแล้วนะ
ฉันก็จะออกไปสำรวจเหมือนกันวันนี้
ดาเมียงกรือองเกองกรือ
โอเค โอเคโอเค
จะสู้ได้ไหมนะฉันว่าฉันไม่น่าจะสู้ได้ดูทรงแล้วอุ้ยโอ้โหมาถึงก็เปิดก่อนเลยเปิดก่อนได้เปรียบจริงด้วยใช่นะเนี่ยโอ้ย ซีมองเทงไปซะมีอีกหรือเปล่ามีแต่หมาเฮโอ้มีตรงนั้นด้วยโอ้ยฉันก็มีเหมือนกันนะสิ่งที่นายถืออยู่ เรียบร้อยว้าวนั่นมันหิมะนี่นาทำไมมีโอ้ยนั่นมันตัวอะไรอะ
อ๋อเธอว่าไงนะหิมะเหรอเอ็นเจ
หิมะแล้วก็มีตาแดงมีตาแดงมีตาแดงไปหวีเหี่ยวหิวหวีไปหิวหวีมาเฮ้ย
หิมะ เฮ้ยอะไรของเธอเธอพูดอะไรของเธอเนี่ยเอ็นเจไม่เข้าใจ
เจอหมีขาวตาแดงแป้จิกกี้
หมีคงหมีขาวอะไรเธอน่าจะหลอนแล้วแหละมันจะมีหมีขาวในป่ารกชื้นอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
โอ้เชื่อเถอะมันมีจริงๆนะจิกกี้โอ้ยแล้วมันก็มีหิมะด้วยอ่ะ
เอ็นเจฉันว่าเธอนอนบ้างนะช่วงนี้นอนน้อยใช่ไหมอ่ะ
ก็มีบ้างนะช่วงเนี้ย
เฮ้ยมันจะมีหิมะหิมะโอ้ my god
โอ้ก็บอกแล้วว่ามีหิมะโถเอ้ย
เฮ้ยทำไมถึงมีหิมะในป่าอย่างนี้ได้ล่ะเนี่ยเอ็นเจ
โอ้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
มีสำลีหรือเปล่าใครเอาสำลีมาแปะไว้แถวนี้เอ๊ะเดี๋ยวนะมีป้ายอะไรเขียนอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะเฮ้ยมันเขียนว่า next week's forecast สภาพอากาศสัปดาห์หน้า snow หิมะ
ว้าวหมายความว่า
สภาพอากาศสัปดาห์หน้าหิมะจะตกสัปดาห์หน้าอย่างนั้นเหรอ
เจ๋งเลยได้สัมผัสหน้าหนาวแล้วเรา
อย่างนี้นี่เองนี่น่าจะเป็นแบบว่า spoil อัปเดตต่อไปแน่เลยสัปดาห์หน้าอัปเดตหิมะตก
ว้าว
โอ้เดี๋ยวนะ
แต่ตอนนี้ฝนตก
<laughs> เฮ้ยจังหวะดีเกิน
ฉันขอลักลอบก่อนละกันนะขอลักลอบสร้างเข็มทิศก่อน
สร้างเลย NJ เข็มทิศยังไงเราก็ต้องใช้อยู่แล้ว
เอาล่ะงั้นวางตรงนี้ไปยังชั่วโอเคฉันจะได้ไปช่วยเด็กได้ง่ายๆสักทีโอ้ยเจอแล้วเจอโจทย์เจอโจทย์โอ้ยเจอโจทย์สองตัวสองตัวมาทำไมมาทำไมถึงสองตัวเอาล่ะเด็กอยู่นี่โอ้ยคุณนายฉันก็จะหมดแล้วซะด้วยสิต้องใช้อย่างมาที่โอ้โหหมานินจาแล้วน่ะจังหวะนั้นน่ะเรียบร้อยมืดแล้ว
เอ็นเจจะช่วยเด็กได้ไหมคืนเนี้ย
โอ้ยโอ้ยแคมไฟเปิดไม่พอจะช่วยไม่ได้
เอาโหยเดี๋ยวนะฉันกำลังกลับเลยอะตอนเนี้ยกลับมาพร้อมกับถ่านเยอะแยะเลย
ฉันจะโดนสวบก่อนไหมอ่ะ ว้าวตกใจโอ้ย
เฮ้ยเป็นอะไรเอ็นเจโดนอะไร
โอ้ยโดนกับดักอะสิ
<laughs> โอ้ยฉันก็ตกใจไปด้วยเลย
จะตกใจกว่าโอ้ยใจลงไปอยู่ตะตุ่มโอ้ยทำไมหมาโอ้ยหมาที่นี่สวบเก่งเหลือเกินฉันมองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะเอ้ยฉันรู้สึกว่าฉันชนหมาอีกทีนึงฉันก็จะตายแล้วเนี่ย
เอาแหละฉันกำลังจะพยายามขยายให้เธอนะแต่ว่ามันยังไม่พอเลยอ่ะ
ทำไมแถวนี้ไม่มีไฟฉายเลยหรือไงนะเอาล่ะเด็กน้อยมาถึงสักทีเดี๋ยวรอฉันแป๊บหนึ่งนะ
โอ้เอ็นเจเธอไปช่วยเด็กคนต่อไปแล้วเหรอ
ใช่แล้วแล้วได้มาแล้วเรียบร้อยด้วย
โอ้โหเจ๋งแจ๋วไวมากมาเร็วมาเร็ว
โอเคฉันกำลังพุ่งกลับไป
อุ้ยแล้ววันนี้เหมือนคุณลุงแลกของจะมาด้วยนะเร็วเข้า
โอ้ยลุงแลกของรอฉันก่อนชิกกี้นายได้เกาะหรือยังอะ
จะได้เกาะแล้ว
แล้วเจ้านูบล่ะ
เจ้าหนูก็มีแล้ว
โอเค
แต่ตอนนี้ฉันต้องการขากระต่ายทำไมมันช่างได้ยากได้เย็นจังเลยสำหรับฉันเนี่ยโอ้ยยังไม่ได้อีก
กระต่ายจะหมดแมปอยู่แล้วนะเนี่ย
นั่นสิค่ากระต่ายจนหมดอยู่แล้วเนี่ย
ปูดปูดมาแล้วฉันได้ไหม
ยังไม่ได้เลยอะเอเจ
เอาเด็กมาปล่อยก่อนดีกว่าเรียบร้อยลุงแลกของอยู่ไหนอะ เอาลุงทำไมเป็นลมล้มพับไปอย่างนั้นน่ะ
ลุงล้มเหรอ
ลุง <laughs> ล้มหัวทิ่มเฉยเลยจะตกใจนะเนี่ยกินข้าวหน่อยนะลุงทำงานหนักนะเนี่ย
เฮ้ยก่อนลุงจะไปที่ฉันยังไม่ได้จริงๆนะเนี่ยเอเจทำไงดีเนี่ย
เฮ้ยชิกกี้นะต้องมีความอดทนนะ
เธอช่วยฉันล่ากระต่ายหาขาหน่อยสิ
ฉันจะไปล่าเด็ก
โอ้ยโอเคโอเคเดี๋ยวนะล่าเด็กเธอจะไปฆ่าเด็กเหรอ
อ๋อไม่ใช่ฉันหมายถึงฉันจะไปช่วยเด็กนะ
ได้ไปแล้วได้ไปแล้วได้ขากระต่ายแล้วเดี๋ยวลุงเอ้าทำไมลุงหน้าทิ่มอย่างนั้นน่ะเอ้า
ฉันบอกแล้ว <laughs> ลุงหมดแรงสงสัยจะหิวข้าวอุ้ยเจอกล่อง
เอาแหละหนังหมาป่าได้ธนูเอ้ยไม่ใช่ธนูได้หอกแล้วในที่สุดก็มีของระยะประชิดสักทีเอาแหละ NJ ดูเหมือนว่ามันจะมีของ craft ใหม่ๆในโต๊ะด้วยนะยกตัวอย่างเช่นนี่ bunny trap กับดักกระต่ายแหละว่าแต่มันจะช่วยจับกระต่ายอย่างนั้นเหรอ
ว้าว ก็เป็นไปได้นะ
เดี๋ยวฉันลอง craft มาอันหนึ่งแล้วเอาไปจับกระต่ายดีกว่าเดี๋ยวหากระต่ายแป๊บนึงนะว่าแต่มันจะจับกระต่ายทำไมอะฉันไม่เข้าใจเอานี่วางโอ้ยเอ็นเจฉันจับกระต่ายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย ฮะ เฮ้ยแล้วได้หนังไหมอ่ะ
มีขาตกมานะคือฉันไม่แน่ใจว่ามันการันตีขาตกหรือเปล่าอะแต่ว่ามันได้ขามาฉันไม่แน่ใจ
โอ้กับดักกระต่ายตัดขากระต่ายโอ้โหยังโหดเหี้ยมเลยอ่ะ
อย่างโหดเลยแฮะถ้ามันสามารถตัดได้ 100% ก็ดีนะสิ
แล้วฉันก็มาช่วยเด็กอยู่นะเนี่ยได้เด็กมาแล้วด้วย
โอ้เจ๋งแจ๋วเลยเอ็นเจเด็กคนที่3ไวชะมัด
ได้แล้วโอ้เกือบตายอ่ะจู่ๆก็แบบว่ามีเจ้าหมาป่าเอาว่า มันมาไล่กัดฉัน
หมาป่าเหรอฮะคืออะไรเอ็นเจ
หมาป่าอัลฟากำลังไล่กัดฉัน
อ๋อโอ้นอกจากของ craft ใหม่ๆแล้วเนี่ยยังมีแบบพวกผลไม้อันใหม่ๆงอกขึ้นมาด้วยนะเมื่อกี้นี้เจ้านูบมันปลู
โอ้
กแครอทแล้วมันออกมาเป็น แคข้าวโพดอะเอ็นเจ
อ๋อสายพันธุ์ไหนกันแล้วเนี่ยปลูกมาเป็นข้าวโพดเนี่ย
เหมือนว่าแปลงผักตอนนี้ไม่ใช่แค่แปลงผักแครอทแล้วมีโอกาสเกิดผลผลิตอื่นๆด้วยล่ะ
เจ๋งเลยนี่นา
นี่ข้าวโพดนี่กินแล้วอิ่มกว่าแครอทเท่านึงเลยนะ
โอ้โหงั้นเราก็กินซุปข้าวโพดกันได้แล้วนะสิ
ใช่แล้วแหละ
อุ้ยไม่เคยเห็นข้าวโพดมาก่อนเลยอ่ะไหนดูสิโอ้
โอ้ยเอ็นเจเธอจะโยนข้าวโพดเล่นทำไมเนี่ย
อ๋อตัวทีฉันอยากดูมันหน้าตาเป็นยังไงอ่ะ
เท่จังเลยนี่ฉันกินเลยได้ไหมอ่ะ
ง่าม
เอ้าเฮ้ยโอ้โหชิ้นสุดท้าย
เสร็จฉันอร่อยหอ
โอ้โถเอ้ยเอ๊ะเดี๋ยวนะแล้วมันมีสิ่งที่เรียกว่าตู้แช่แข็งด้วยเอ็นเจ freezer
โอ้ยเก็บอาหารได้หรอเนี่ยอาหารมีบูดแล้วเหรอทำไมต้องมี freezer
นั่นสิมันบูดได้ด้วยเหรออาหารน่ะ
อันนี้ฉันไม่แน่ใจทิกกี้นะครับเตียงครบยังอะ
ตอนนี้ขาดขั้นสุดท้ายที่จะต้อง craft โต๊ะ craft อันต่อไปก่อนนะเอ็นเจ
ฉันต้องการอันนี้ให้มันเต็มมาเพราะว่าฉันจะไปช่วยเด็กคนสุดท้ายอะแต่ช่วยไม่ได้เลยอะ
โอเคงั้นเดี๋ยวไปหาเชื้อเพลิงมาใส่แคมป์ก่อนละกันไปแล้วครับปูดปูดปูดไปหาเชื้อเพลิงมาใส่แคมป์แล้วเฮ้ยคืนนี้กวางตาแดงเอ็นเจ
อุ้ย เข้าใจแล้วฉันกำลังวิ่งกลับบ้านอยู่
เฮ้ยมันวิ่งตามเจ้านูบมาแต่เข้าแคมป์ไม่ได้บ๊ายบาย
มาแล้วพูดมาแล้ว
โอเคได้เวลาขยายแคมป์แล้วโอ้ยแค่นิดเดียวเองเอ็นเจโอ้โหเผลอแป๊บเดียวเรามีเหล็ก148ชิ้นแล้วอะ
โอ้ยเยอะสุดๆสูงขนาดนั้นมันจะยังไม่พอชิกี้
ต้องการมากกว่านี้สินะมันมีโรงงานอยู่ใกล้ๆบ้านเราอยู่นะเอ็นเจถ้าเราไปตีโรงงานแล้วก็อาจจะได้เชื้อเพลิงมาเยอะก็ได้เธอมาช่วยฉันตีหน่อยได้ไหม
เอางั้นก็ได้
ทางนี้เลยตามมาเราไม่กลัวอยู่แล้วกวางตอนกลางคืนเอาล่ะในตอนนี้แคมป์ไฟของเราก็เต็มเรียบร้อยแล้วเอ็นเจ
สุดยอดเลยเจ๋งแจ๋วชิกกี้เอาล่ะฉันไปละบ๊ายบาย
เฮ้ยไปไหนอะ
ไปช่วยเด็กคนสุดท้ายนะสิ
โอ้โหส่งก็เป็น assassin จริงๆโอเคเอาแหละฉันว่าถ้าแคมป์ไฟเต็มแบบนี้แล้วเนี่ยน่าจะได้เวลาอันเป็นสมควรแล้วนั่นก็คือการเริ่ม craft log wall หรือก็คือกำแพงเมืองจีนของพวกเรานั่นเองนี่ฉัน craft มาก่อนเลย2อันชุบแวบโอ้โหนี่ไงมันมาเป็นบูปินแบบนี้ เอ็นเจถ้าอยากจะได้ฐานใหญ่แค่ไหนอะ
ไม่ต้องใหญ่มากขออยู่แบบอบอุ่น
โอเคงั้นฉันจะทำเอาเป็นว่าทางเข้าอยู่ทิศนี้แล้วกัน
โอ้โหเจอแล้วแก๊งพี่หมีคุณนายฉันจะพอไหมเนี่ย60อันกับแก๊งพี่หมีมหาศาลงั้นเริ่มจากการยิงไรเฟิลใส่พี่แกก่อนกันแล้วกันแล้วมาคนเดียวไม่พอพี่หิ้วเพื่อนมาด้วยทำไม
เอาแหละเวลาวางลงไปก็จะเป็นอย่างนี้ต้องมั่นใจว่าเวลาวางเนี่ยมันไม่มีช่องว่างระหว่างอันโอเคแบบนี้โอ้โหแจ๋วเลยดีกว่าแบบว่าฐานทัพต้นไม้เยอะเลยเอ็นเจเพราะว่ามันไม่มีร่องเลยแม้แต่นิดเดียวอย่างเจ๋ง
สุดยอดไปเลยแต่ว่าฉันไม่ค่อยมีสมาธิคุยกับนายเท่าไหร่อ่ะ
อ๋อเธอไปช่วยเด็กอยู่ใช่ไหมอ่ะ
ใช่แล้ว
งั้นฟัดกับหมีไปก่อนแล้วกันเอ็นเจ
ก็ใช่แล้วสิโอ้ย
ดูเหมือนว่าฉันจำเป็นต้องตัดไม้จำนวนเยอะมากๆเลยแหละเพราะว่ามันใช้กำแพงแล้วต้อง12อันเพราะฉะนั้นเนี่ยได้เวลาตัดไม้แบบจริงจังฮะจ่อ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 ฮ่าฮูฮ่าฮือฮ่าฮือฮูฮ่าฮือฮ่า
โอ้ยโอ้โหหมีมาจากไหนเนี่ย หมีติดกับดักจุกจุกโอ้ยอย่าโดนหมีกัดนะเนี่ยถ้าหมีกัดจะซวยเลยโอ้ยทำไมหมีไม่ร่วงกับดักโอ้ยฉันโดนหมีกัดตายหนึ่ง
เอ็นเจไหวหรือเปล่าเด็กคนสุดท้ายหมีเยอะอยู่นะ
หมีเยอะมากเลยโอ้ยฉันเก็บหนังหมีไปให้นะ
โอ้เจ๋งแจ๋วเลยแต่ว่าฉันอยากได้หนังอัลฟา
อุ้ย
เกิดอะไรขึ้นเอ็นเจ
อุ้ยฉันกำลังเผชิญโชค
อ๋อเฮ้ยตอนกลางคืนแล้วนี่นะเอ็นเจอ๋อเธอกำลังหนีหมีปะกวางสินะ
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
หมีเสือปะจระเข้
ไม่ใช่แค่หมีอย่างเดียวมีหมาอัลฟามาด้วยเนี่ย
โอ้โหเฮ้ยฉันอยากได้หนังหมาอัลฟาอยู่นะเอ็นเจ
เหมือนจะอยู่ในกระเป๋าหรือไม่ก็อยู่ที่แคมป์มาฉันมีอยู่นะ
โอ้เจ๋งแจ๋วเลย
ลองดูในแคมป์ก่อนฉันเหมือนจะมีทิ้งไว้อันหนึ่งอ่ะ
เอ๊ะทำไมได้ยินเหมือนเสียงกวางกำลังจ้ำเท้าอยู่แถวๆนี้
คิดมากนะไปล่ะ
เอ๊ะอะไรวิ่งผ่านไปแวบๆอุ้ยโอ้โหตาขาวมานู่นเลย
อันนี้หนังหมีเอาไปเลย
อุ้ยเจ๋งแจ๋วเดี๋ยวต้องรอลุงมาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยแลกแล้วก็นี่อัลฟาโอ้โหสุดยอดเลย
เอาล่ะเมื่อกี้ยังไปช่วยไม่สำเร็จเพราะว่าโดนแก๊งหมีลุมซะก่อนรอบนี้สำเร็จแน่
เราไปช่วยเด็กเรื่อยๆเลยนะเดี๋ยวฉันจะทำการคราฟกำแพงเรื่อยๆเหมือนกัน
โอเค
ชืบวางลงไปเจ๋งแจ๋วเจ้ากำแพงนี่ดูดีสุดๆไปเลย NJ เหมือนฐานทัพของจริงเลยแฮะโอ้ก็ฐานทัพจริงๆนี่นะ
แน่นอน ก็มันคือฐานทัพ พูดแปลกๆนะนายเนี่ย
แปะเข้าไปแบบนี้โอ้โห
เอาละนี่นี่โอเค องกรีองกรีโอ้โหไม่ได้มีตัวเดียวนี่นะโอ้ บนในของฉันมันมีประโยชน์ก็ตรงนี้แหละอันสุดท้ายแล้วพี่หมีแกอยู่ไหนอะลงมาครับพี่ผมมองไม่เห็นว้าเรียบร้อยได้มาแล้ว
ว้าวเข้าไปช่วยเด็กคนสุดท้ายได้แล้วสินะ
ใช่แล้วฉันกำลังจะไปช่วยเดี๋ยวนี้เลย
เยี่ยมเลย NJ ในตอนนี้เจ้านูบ AI ก็ได้ทำการสร้างฟาร์มแล้วก็มีอาหารเต็มไปหมดเรียบร้อยแล้ว NJ
เฮ้ยชิกกี้ฉันเจออะไรสีเขียวๆไม่รู้อะหน้าตาแบบว่าเหมือนอัญมณีอะไรสักอย่าง
เอ๊ะเจออะไรสีเขียวๆ โอ้อัญมณีเหรอ
มันเขียนว่า Gem of the Forest
ใช่เลยนั่นคือของใหม่ที่เข้ามาใน patch นี้ NJ เราต้องการอันนั้นด้วยเอากลับมาเร็ว
โอ้ ได้มาแล้วอย่างนี้มันไปทำอะไรเลย
มันเป็นอัญมณีแห่งป่าลึกน่ะเจ้าสิ่งนั้นน่ะถ้าเอามารวมกัน4อันก็จะได้ของเทพยังไงเล่าของเทพ
โอ้โห ฟังดูแล้วแบบว่าวังอลังการสุดๆไปเลยอ่ะ
แล้วก็มันหายากมากเลยนะเธอเอากลับมาโดยด่วนเลย
โอ้โหฉันแปลว่าฉันโชคดีแต่นั้นมันใกล้จะมืดแล้วหรือเปล่ายังสินะแถวนี้มีเยอะชะมัดเลยอ่ะปลอดภัยไว้ก่อน
พูดถึงของใน patch ใหม่แล้วเนี่ยเจ้านูบมันก็ craft ของใหม่มาเหมือนกันนะนั่นก็คือตู้เย็นไง
ตู้เย็นแต่ตู้เย็นมันใช้ทำอะไรอ่ะ
ใช่แล้ว ใน description บอกว่าไว้แช่อาหารไม่ให้บูดแต่ว่าอาหารในเกมนี้มันยังไม่มีบูดไม่ใช่เหรอ
อ๋อแผดล่วงหน้า เอาล่ะให้เรามาเตรียมตัวกันไว้ก่อนเตรียมบูดไว้นะชิกกี้
<laughs> เป็นอย่างนี้นี่เอง patch หน้าอาจจะมีบูดจริงๆก็ได้นะ
ใช่แล้วอันนี้เรียกว่าแผดเตรียมบูด
<laughs> patch เตรียมบูด
ใช่โอ้ยพี่อะตามผมครับพี่
เอาล่ะ NJ ในตอนนี้ฉันกับเจ้านูบได้ทำการตัดไม้กันอย่างระนาวเลยและตอนนี้เรามีไม้ถึง123แล้วนะ
โอ้โหอย่างเยอะเลยอ่ะ
กองเป็นภูเขาเลยเนี่ยตอนนี้ทั้งไม้ทั้งเหล็กเลยได้เวลา craft สิ่งที่เราต้องการ craft รัวๆนั่นก็คือกำแพงนั่นเองนี่ฉัน craft มาเลยเยอะๆทีเดียวมาวางให้เสร็จกันเลยดีกว่าชแวบนี่วางเข้าไปโชโชชืบชืบโอเดชพืโอเชแวบชวบชวีชวาบโจพึมพึมโอเคเรียบร้อยในตอนนี้กำแพงของเราก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกคนดูโอ้โหดูเป็นแบบว่าเมืองอลังการงานสร้างสุดๆไปเลยเดี๋ยวต้องขึ้นไปดูบนแผนที่ดูจากที่สูงจะได้รู้ว่าใหญ่แค่ไหนนี่โอ้โหดูอลังการงานสร้างมากเลยนายว่าอย่างนั้นไหมเจ้านูบ
สุดยอดไปเลยครับ
โอ้ยสุดยอดไปเลยจริงๆนั่นแหละแล้วก็ฉันได้ทำการเว้นที่ว่างไว้แล้วไปทางเข้า NJ
อ่ะ
ทางเข้าบ้านของเราอยู่ทางทิศตะวันออกนะ
โอเคเข้าใจแล้ว
เข้าใจแล้วนี่เธอรู้ใช่ไหมทิศตะวันออกคือทิศไหนอะ
อ๋อฉันรู้
ว่าแต่ตอนนี้เธออยู่ไหนเนี่ย NJ
ฉันอยู่สตองโฮ
เดี๋ยวนะเธอไปบวก stronghold คนเดียวอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้โหเกินไป assassin เนี่ยอุ๊ยเดี๋ยวนะจะถึงตอนกลางคืนแล้วนะเอ็นเจรีบกลับมาเร็วหรือว่าเธอจะบวก stronghold ยันเช้าเลยเหรอ
ไม่น่าทันเวลานะเจ้ากวางน่าจะมาล่าฉันก่อน
เอาเป็นว่ารีบกลับบ้านมาเดี๋ยวฉันจะให้ดูว่าทางเข้าอยู่ตรงไหน
โอเค
ในตอนนี้ฉันกำลังจะปิดทางเข้าด้วยนี่เลยถ้าเกิดว่าเราปิดทางเข้าด้วยกับดักแล้วก็ด้วยความที่เรามีทางเข้าทางออกทางเดียวเนี่ยยังไงยังไงเจ้าพวกนั้นก็จะเดินมาติดนะ
โอ้ยจุ๊บปุ๊บเรียบร้อยมาถึงละ
นี่วางเข้าไปถ้ามีกับดักอีกไหมอะ
ไม่มีเลยอ่ะชิกกี้
ตอนนี้เรามีกับดักอยู่แค่นี้เอาเป็นว่าใช้แค่นี้ไปก่อนละกันจริงๆ bear trap ก็พอจะใช้ได้นะแต่ว่ามัน damage มันน้อยอะสิวางไปแบบนี้ถ้าเกิดว่าฉันคำนวณไม่ผิดเนี่ยเดี๋ยวพวกมันจะเดินเข้ามาทางนี้เอาแหละมาดูกันว่า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ย
damage ได้เท่าไหร่โอ้โห damage ยังไม่ได้เยอะเท่าไหร่เลยฮะแต่ว่าก็สามารถลดเลือดของมันไปได้ครึ่งนึงอยู่นะดูสิเอ็นเจพวกมันทุกตัวเหมือนจะเดินเข้ามาทางเดียวกันหมดเลย
โอ้ยเดินทะลุซะด้วยโอ้ยเดี๋ยวนะทำไมมากันฝูงขนาดนั้นอ่ะเมื่อรอให้เดินออกมาผ่านไปผ่านมาเดี๋ยวก็ตายเอง
เจ๋งแจ๋วแบบนั้นแหละเอ็นเจโอ้โหเราไม่ต้องตีก็ได้แบบเนี้ยเรียบร้อยตายหมดแล้วอุ๊ยเดี๋ยวนะ
ยัง
หน่อยแน่
โอเคเรียบร้อยของจริง
โอ้โหนี่
จะใช้เจมทำอะไรไหมอ่ะ
โต๊ะครับกระสุนก็ได้เอ็นเจครับเลย
โอ้ไม่มีไม้อ่ะ
ว้าวดูนี่สิถือว่าใช้การได้จริงๆนะเนี่ยกำแพงเนี่ยเอ็นเจ
เจ๋งแจ๋วไปเลยนะ
และทางเข้าทางออกของเราเนี่ยก็มีกับดักวางไว้แบบนี้ถ้าเกิดว่าเรามีบลูพินกับดักเพิ่มแล้วก็เอามาวางไว้เราแทบจะไม่ต้องตี monster ก็ตายหมดแล้ว
โอ้ยอย่างนี้ก็ easy เลยดี
นี่แหละถึงจะสมกับเป็นป้อมปราการที่แข็งแกร่งที่สุดที่เราต้องการจะสร้าง
ว่าแต่เจ้าของพวกนี้นี่มัน craft ได้ไหมอ่ะ
ของพวกไหนเหรอ
บูปิ้นกับดักอะไรพวกเนี้ยสร้างไม่ได้เหรอ
อ๋อบูปินกับดักเหมือนจะไม่ได้นะมีแค่ bear trap อย่างเดียวเท่านั้นที่ทำได้
ป่าเอ้ยอยากจะได้กับดักไปวางหน้า stronghold ตัดไม้ให้ละครับเครื่องตัดไม้ละครับโตครับกระสุนให้หน่อยสิชิกกี้
ได้เลยจัดให้นะบัดหนาวโชโชโชโอ้โหโอ้โหดีฉันดีว่าฉันปลูกต้นไม้ไว้ตรงนี้เยอะนะเนี่ย
สำเร็จเคลียร์ stronghold เรียบร้อยโอ้มีเพชรเม็ดเขียวอยู่ข้างๆด้วย
โอ้เดี๋ยวนะ stronghold มีเพชรเม็ดเขียวด้วยเหรอเอ็นเจ
ได้ 2 เม็ดเลยชิกกี้
เฮ้ยโอ้โหโชคดีเกิน
ว้าวเอาละเปิดสักหน่อยนี่คือกล่องเพชรที่ฉันเคลียร์โอ้โหเพชรเต็มไปหมดเลย
เอ็นเจที่เธอไม่กลับบ้านกลับช่องมานานแค่ไหนแล้วเนี่ย
ก็น่าจะประมาณ2 ปีได้แล้วล่ะชิกกี้
โอ้โหแต่บอกเลยนะหลังจากสร้างกำแพงเสร็จเนี่ยใช้ชีวิตในกำแพงได้ง่ายแบบสุดๆไปเลยอะ
จริงเหรอ
กำแพงป้อมปราการที่แข็งแกร่งที่สุดในเกมในตอนนี้ถือว่าเจ๋งแจ๋วอัปเดตนี้มีกำแพงนี้แจ๋วสุดๆไปเลยเอ็นเจ
โอ้ยแล้วฉันอยู่แต่ใน stronghold เนี่ยปลอดภัยเหมือนกันนะไม่มีหมาป่าเลยอะ
อย่างนั้นเหรอ
เอาล่ะแต่ว่าถึงเวลาที่ฉันต้องกลับบ้านแล้วล่ะการเดินทางของฉันสิ้นสุดลงแล้ว
เอาแหละแล้วเราก็จะถึงวันที่99ภายใน3 2 1เรียบร้อย นี่โอ้โหเป็นไงดูฉันยืนนี่เป็นไงยืนอย่างสง่างามอยู่ในกำแพง
สุดยอดไม่บอกเขานี่นะเนี่ย
เจ้ากวางต้องการจะเข้าก็เข้าไม่ได้ดู เป็นไง
ซุ่มเลยซุ่มไปเลยดิ
กลับไปเลยว่าแต่อัปเดตนี้มีอะไรที่เพิ่มมาจาก cutscene ที่มันหนีเข้าไปในท่อหรือยังอะ
ฉันยังไม่เห็นเลยอ่ะ
เดี๋ยวฉันขอดูก่อนนะเหมือนจะไม่มีนะ NJ cutscene ยังจบที่ที่เดิมอยู่โอเคงั้นก็รออัปเดตต่อไป
สงสัยจะใช้เวลาพัฒนา
เอาแหละแต่ก็เป็นข้อพิสูจน์แล้วว่ากำแพงที่อัปเดตมาใหม่นี้ใช้แทนต้นไม้ที่เอามาปลูกรอบๆได้
ได้แล้ว
ไม่จำเป็นต้องปลูกต้นไม้เป็นกำแพงต่อไปเพราะอันนี้มันเป็นกำแพงของจริงเอาเป็นว่าฝากทุกๆคนกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
วันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
เจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบาย